วันนี้วันดีดิถีวันพระและเป็นวันมงคล ขอให้ผู้ศรัทธาคุณกาญจนา ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายดวงประทีปหนึ่งดวง กำยานและบริวารหนูมุสิกะหนึ่งคู่ วันนี้นะคะเราผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็จะเป็นแนวเรื่องของสีฟ้านะคะ ก็จะประกอบด้วยกำยานเป็นตัวสื่อขององค์เทพ ดวงประทีปนะคะ เป็นตัวสว่างไสวในการเจริญให้ธุรกิจรุ่งเรือง บริวารเรื่องอำนาจบารมีวาสนา และวันนี้เราได้ถวายผลไม้นะคะ แล้วก็ถวายขนม ถวายน้ำนม ถวายของทุกอย่างเป็นแนวโภคทรัพย์ วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลนะคะ ขอให้ผู้ศรัทธาตั้งจิตตั้งใจนะคะ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ นะชาเลติ นะชาเลติ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะสัพพะมาอาอุ วิระขโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะ พุทธัสสะสาวโห ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายของดังกล่าว กำยานดวงประทีปบริวารแด่องค์พ่อศรีสมุทธาราคเนชาพันล้าน เปิดดวงเปิดทรัพย์ตลอดทั้งปี 2564 ปีฉลูทองนี้ ให้มีแต่ความร่ำรวย เสริมทรัพย์ เสริมโลก ข้อความครอบครัวมีแต่สุขภาพแข็งแรง นะมามีมาเงินทองไหลมา นะมามีมาเงินทองไหลมา นะมามีมาเงินทองไหลมา